กราบสวัสดีครับ สวัสดีครับ ต้องแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ หลายท่าน ถามชื่อเล่นผมนะครับ ผมชื่อพี่ต้องนะครับ ต้องแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ พี่ต้องสั้นๆนั่นแหละครับ หวัดดีนะครับหวัดดีกันวันหยุดนะครับวันหยุด พอดีแท็กซี่ไทยนะครับ มีหลายท่านนะครับ เข้ามาสอบถาม เกี่ยวกับ ขับแท็กซี่ กับเช่า ขับแท็กซี่เช่า แล้วซื้อรถบ้าน กับทำงานแตกต่างกันยังไงนะครับ หลายท่านโทรเข้ามาสอบถาม แต่คลิปนี้ผมเคยทำตั้งแต่แรกๆ ตั้งแต่ทำ YouTube ขึ้นมานะครับ ให้ท่านได้ฟังได้ยินนะครับ ได้เห็นนะครับว่า เปรียบเทียบ ระหว่างทำงานกับขับแท็กซี่เนี่ยแตกต่างกันยังไง <coughs> รายรับรายจ่ายยังไง แล้วเราผ่อนแท็กซี่ แล้วมาเช่าแท็กซี่ แล้วมาผ่อนรถกระบะต่อมันคุ้มไหมมันเหนื่อยมันดียังไงนะครับ แท็กซี่ไทยนะครับ ได้มีโอกาส อีกรอบหนึ่งที่จะมาอธิบายให้ท่านนะบางท่านอาจจะไม่ได้ย้อนเข้าไปดูในคลิป ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ ของแท็กซี่ไทยนะครับ ฉะนั้นแล้วผมก็เลยได้กลับมารีวิวให้ท่านดูอีกรอบหนึ่ง นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่หรือว่าท่านเก่าๆนะครับ ที่ได้เข้ามาชมคลิปของแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่าทางเพจนะครับ เพจนี้ก็จะทำควบคู่คล้ายๆกันนี่แหละครับ เกี่ยวกับ ออนทัวร์เหมือนกันนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็จอด อยู่เจเล้งเหมือนเดิมนะครับจุดจอดครับ วันนี้วันหยุดจอดสบายๆครับ คุยกับท่านไปด้วย แล้วก็ ถ้ามีผู้โดยสารก็รับไปเลยนะครับ ก็รับผู้โดยสารท่านดูไปด้วยนะครับ แล้วก็คุยกับท่านไปด้วยนะครับ ก็ดูงานไปด้วย <laughs> งานเมื่อเช้าได้2งานนะครับ2งานงานละ100 <laughs> ก็ยังดีนะครับเมื่อเช้า ส่วนมากจะวิ่งงานนะครับเช้านี้วิ่งมิเตอร์ได้ ไป90 บาท สรุปแล้ววันนี้ได้เพิ่งได้300นะครับ 6:30 นะครับ 6 โมงเช้านะครับ ออกมาตี 5 <laughs> อ่ะเข้าเรื่องเลยนะครับ ท่าน เหมือนผู้โดยสารเดินมาจาก โอ้ไม่ขึ้นครับ <laughs> ส่องกระจกข้างดู ก็คือ หลายท่านสอบถามเข้ามานะครับว่า แท็กซี่ ท่านเช่าแท็กซี่ วันละ500ไปผมเปรียบเทียบนะครับ กับท่านผ่อนรถกระบะ เดือนละ 8,000 8,000 เนาะ 8,000 นี่7 ปีเลยนะท่านนะ รถกระบะได้จะดาวเท่าไหร่อย่างเงี้ย 8,000 นี่ตกวันเท่าไหร่ท่าน8 2 260 บาทหรือเปล่าครับท่านลองคิดให้หน่อยนะ260 บาทหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะครับ แท็กซี่แล้วก็ท่านไปผ่อนไปเช่าเขาอีก วันละ500วันหนึ่งท่านต้องหาเงินได้1,000นะถ้า1,000ก็คือว่าค่าเช่า500ค่ารถ ค่าเช่า500ค่างวดรถกระบะ260นะครับ ท่านเอาไปคำนวณนะผมจะพยายามพูดช้าๆผมยังงงเลยหลายท่านสอบถามมาผมจะพยายามทำความเข้าใจนะครับ กับ ซื้อรถแท็กซี่ ซื้อรถแท็กซี่ก็คือว่าเช่าซื้อ ส่งเขาวันละ500เหมือนกัน แต่เราไม่ได้ส่งรถกระบะนะครับเราไม่ได้ส่งรถกระบะ แล้วเงิน260 บาทเราก็ไม่ได้เสีย ก็อยู่กับเราเหมือนเดิมนะครับก็คือว่า แท็กซี่เนี่ยเราเช่าซื้อเหมือนแท็กซี่ไทยอย่างนี้แหละเปรียบเทียบใส่ตัวผมเนี่ย ก็คือจ่ายค่าเช่าเสร็จรวมทั้งค่าเช่าซื้อด้วยก็คือ รถก็เป็นรถเรานะครับเช่าก็เช่ารถเรานั่นแหละประมาณนั้น แต่เราไม่ได้เอารถกระบะค่างวดรถกระบะไปจ่ายค่างวดรถกระบะนะครับท่าน นะครับ ฉะนั้นแล้วเปรียบเทียบอย่างนี้ก็คือว่ามันจะแตกต่างแน่นอนแหละท่านเช่ารถแท็กซี่แต่ว่าท่านเอาค่า หักเหลือจากค่าเช่าเขาแล้วแทนที่ท่านจะได้เก็บท่านก็เอาไปจ่ายค่างวดรถกระบะนะท่านนะ แต่สำหรับผม แท็กซี่จ่ายค่าเช่าเสร็จก็คือเหมือนจ่ายค่างวดแล้วที่มันเหลือ260ก็คือเหลือเลยนะครับมันแตกต่างกันตรงนี้นะ แล้วถามว่ารายค่าใช้จ่ายรายอย่างท่านทำงานรายวัน วันละ350 บาทผมตีให้ท่านทำโอไปด้วยผมตีให้วันละ500เหมือนกันนะครับ500 500ผมหักค่าเช่าเหมือนกัน500ท่านทำงานได้วันละ500เหมือนกัน แต่อย่าลืมว่าแท็กซี่ไทยอย่างผมเนี่ย กินข้าวเสร็จ หักค่ากับข้าวหักค่าเช่าบ้าน คือเข้าบ้านน่ะ500คือเหลือแล้วนะ แต่ถ้าท่านทำงาน ท่านยังไม่ได้หักอะไรนะท่านยังไม่หักค่ากับข้าว ไหนจะกินสังสรรค์กินเบียร์กับเพื่อนนะครับ อย่างน้อยๆท่านต้องเหลือละ300 200ท่านต้องกินแน่นอนละวันหนึ่งกับข้าวอ่ะท่านต้องมีแน่นอนละ150 บาท เบียร์ขวดหนึ่งก็60 บาทแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่2 ขวดไม่พออย่างเงี้ยนะครับผมเปรียบเทียบใส่แท็กซี่ไทยนะครับผมเจอมาหมดนะครับ ฉะนั้นแล้วผมมาเปรียบเทียบเรื่องเนี้ย หลายท่านหลายสมาชิก แชทเข้ามาสอบถามผมว่า ถ้าเขามีรถกระบะแล้วเขาไปเช่าแท็กซี่ มันคุ้มไหมมันเหลือไหมวันละพัน ถ้าวันละพันน่ะท่านต้องวิ่งให้มันได้วันละ1,500 1,600นะครับ แต่1,500 1,600นี่มันก็ได้ยากอยู่นะมันแต่ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะครับมันก็ได้ เราต้องเฉลี่ยวันที่เราไม่ได้ด้วยนะครับ1,500 1,600เนี่ยท่านต้อง12 ชั่วโมงท่านต้องมีแน่นอนละ12 ชั่วโมงเนี่ย12 ชั่วโมงมันต้องมีนะครับ เอาประสบการณ์จริงเลยมาพูดนะครับ เหลือ1,000ท่านก็ เติมแก๊สเสร็จ500ไป1,000ท่านก็ไปจ่ายค่าเช่า500 260กับค่ารถกระบะท่านกินท่านก็ไม่เหลือเนาะ เปรียบเทียบเอาง่ายๆนะครับ ให้ท่านลองคิดเอานะครับ ไม่ใช่ว่าแท็กซี่ไทย ไม่เห็นเพื่อนนะสมาชิกนะเพื่อนในซอยเนี่ยเขาก็ขับแท็กซี่เช่านะ และก็ เขาก็ส่งรถกระบะเหมือนกันนะครับ เดือนละ 8,000 เหมือนกันนะครับ7 ปีนะครับ แต่แท็กซี่ไทย แท็กซี่เนี่ยเขาให้ส่งไม่เกิน5 ปีครับเอาง่ายๆนะเขาให้ส่งไม่เกิน5 ปีท่านก็ลองคิดคำนวณเอา ถ้าท่านอยากมาขับแท็กซี่แล้วเอา แท็กซี่เนี่ยเช่าแล้วไปหาค่างวดรถกระบะ ว่ามันเหนื่อยนะท่านนะ สำหรับผมนะเหนื่อยนะ มันหนักอ่ะเอาง่ายๆ คือ ท่านเอาแรงของท่านเนี่ย ขับแท็กซี่เนี่ย กับทำงาน ผมว่าท่านทำงานดีกว่าแล้วมาผ่อนรถกระบะ เพราะยังไงยังไงท่านทำงาน มาผ่อนรถกระบะ ท่านยังมีโบนัส ท่านยังมีโบนัสสิ้นปียังมีนะครับ มีประกันสังคม แต่แท็กซี่ไทยเราขับแท็กซี่เนี่ยเราไม่มีบัตรประกันสังคมอะไรเลยนะครับ เราไม่มีอะไรสักอย่างนะครับมีแต่ตัวและหัวใจนะครับขับแท็กซี่เนี่ย ที่ได้เงินนะครับ แล้วก็อาชีพของเราขับแท็กซี่ มันก็เหมือนชีวิต แขวนอยู่บนเส้นด้ายนะครับก็คือเส้นทางตลอดเรานั่งอยู่หลังพวงมาลัยเราต้องมีสติตลอดนะครับ ท่านทำงานก็สบายอ่ะนั่งบางทีนั่งงานเสร็จก็ นั่งเงี้ย ทำโอก็นิดๆหน่อยๆท่านสบายอย่างนี้แน่นอนนะครับมีสวัสดิการให้นะครับถ้าท่านเปรียบเทียบใส่แท็กซี่ไทยกับแท็กซี่นะครับ ถามว่าอิสระไหมแท็กซี่อิสระแน่นอนนะครับแต่ไม่มีประกันสังคมไม่มีเบี้ยเลี้ยง มีเสียเบี้ยขยันให้ตัวเองนะครับ ฉะนั้นแล้วผมมาเปรียบเทียบให้ท่านเราไปคิดเอานะครับท่านมาถามผมว่า มันคุ้มไหม กับขับแท็กซี่ ไปผ่อนรถกระบะ กับเช่าซื้อแท็กซี่เลยมาส่ง ผมว่าสำหรับผมนะ เช่าซื้อแท็กซี่ดีกว่านะครับไม่ต้องไปผ่อนรถกระบะท่านส่งแท็กซี่ในคราเดียวกันเลยแค่นั้นเอง มันต่างกันแค่บรรทุกของไม่ได้ข้างหลังแค่นั้นเองแหละครับ บรรทุกข้าวไม่ได้แค่นั้นเองแหละนะครับสำหรับผมนะครับท่านถามผมมาผมก็ตอบท่านตรงๆนะครับ และก็แท็กซี่ไทยนะครับก็ย้ำคำเดิม ผมทำคลิปมา ผมไม่เคยคิดจะโกหกท่านหรอกนะครับผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับใคร ที่ผมอยากทำ YouTube ขึ้นมา แรกๆมันก็มีความรู้สึก มันก่อนนู่นแหละครับ2 ปีก่อน3 ปีอ่ะเป็นคนขี้เมาชอบไลฟ์สดทั้ง Facebook เพื่อนเห็นแล้วโอ้โหกดหัวร้อนให้อย่างเดียวเลย <laughs> ฉะนั้นแล้วผมก็เลยมาเปลี่ยนนิสัยตัวเองมาทำคลิป YouTube ผมขับแท็กซี่มา 20 ปีผมก็คิดว่าผมมีประสบการณ์ทางด้านนี้ หลายท่านอยู่ต่างจังหวัด ก็อยากเห็นในกรุงเทพกรุงไทยเรามันเป็นยังไง เหมือนผมอยู่ที่กรุงเทพผมก็อยากเห็นบรรยากาศบ้านนอกคิดถึงพ่อถึงแม่เหมือนกันนะครับไม่แตกต่างกับท่านอยู่บ้านนอกก็อยากเห็นว่ากรุงเทพนี่ที่นี่มันที่ไหนตรงนี้มันคืออะไรอย่างเงี้ยผมก็พยายามจะเอาวิวเอา เส้นทางตรงนั้นมาให้ท่านได้ดูที่ต่างจังหวัดให้ดูบรรยากาศผมก็จะดูบรรยากาศของท่านเหมือนกันหลายๆท่านนะ เพื่อนผมไปทำคลิปอยู่ต่างจังหวัดทำกับข้าวกินบ้างหาปูหาปลาบ้าง จริงอยากไปทำนะครับผมชอบบรรยากาศนะแต่ว่าอาชีพเรามาในสายนี้แล้วผมก็เลยต้องเลือกทำแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ ผมไม่เสียใจนะที่ ยอดไลค์ยอดวิวไม่ขึ้นเนี่ยผมไม่เคยคิดเลยนะครับเพราะว่าผมทำมาเนี่ย ก็คือจากใจชอบเลยแหละครับ ไม่เคยคิดหลายหลายหลายช่องนะแชทเข้ามาหาผม อยากแลกช่องอยากแลก subscribe อยากให้ผมไปซื้อโฆษณาซื้อโปรโมทช่องตัวเองให้มัน บูมขึ้นเรื่อยๆอยากให้ผมไปฝากช่องเงี้ย ผมไม่ทำนะครับ ผมภูมิใจนะท่านที่เข้ามาติดตามผมเนี่ย แต่ละคนแต่ละคนแต่ละวันเข้ามาติดตามผม700กว่าคนเนี่ย ผมขอบคุณนะท่านผมว่าท่านชอบดูคลิปผมนะครับ นี่ผมภูมิใจตรงนี้นะครับถึงผมจะไม่ได้ยอดไลค์ยอด sub ถ้า YouTube เนี่ยถ้าเราไม่ผ่านปีเนี่ย คลิปหนึ่งเนี่ยจาก100นาทีเนี่ยเขาจะหักเราเหลืออยู่90นาทีนะครับเขาหักอัตโนมัติเลยเขาไม่ได้ปิดช่องเราหรอกแต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะผมก็ทำให้ท่านได้ดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือผมชอบแล้วอยากเอาบรรยากาศขับรถรับผู้โดยสาร คลิปหน้าแน่นอนครับมีแน่นอนคลิปหน้านะ มีแน่นอนเกี่ยวกับรับผู้โดยสาร ขึ้นตรงนี้รับไปส่งตรงนี้ที่ไหนที่ไหนเงินเข้าบ้านเหลือเท่าไหร่ยังไง แล้ว ทุกวันนี้นะครับหาเงินดีไหมทุกวันนี้หาเงินดีไหมนะครับก็ถือว่าดีแท็กซี่ไทยหาเงินเหลือวันละ 1,300 ถึง 1,500 นะครับ 1,300 ถึง 1,500 นี่ยังไม่ได้หักค่าอะไรนะยังไม่หักค่าอะไรนะ ยังไม่หักผู้โดยสารมาแล้วครับใส่แมสก่อน
ไป BTS BTS วัดพระศรีอะค่ะ
BTS วัดพระศรีเนาะ BTS วัดพระศรี โอเคครับ ส่งผู้โดยสารตรง BTS วัดพระศรีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่ง BTS วัดพระศรีเสร็จ วนมาจอดตรง ซอยก่อนวัดพระศรีอาจจะมีลูกค้าออกมาเยอะซอยเนี้ยเห็นอยู่คันหน้าคันเดียวก็เลยจอดแล้วคุยกับท่านด้วย เป็นพหลซอย55นะครับ แดดมาทางนู้นที่จริงจะเอากล้องมาทางนี้มันเป็นไร เปลี่ยนหน้ากล้องใหม่ <laughs> ไม่เป็นไรครับบังเสามันบังให้พอดีเลยกลัวท่านมองไม่เห็นมันมืดนะครับมันสะท้อนแดดนะครับ ก็นั่นแหละครับท่าน ถอดเลยเนี่ย คนยังไม่มาหรอก <laughs> ต้องขึ้นคันหน้าก่อนอยู่แล้วบางทีก็คุยกับท่านอย่างเงี้ยเดินมาเมื่อกี้เดินมาจากไหนไม่รู้นะครับ มิเตอร์ได้ 53 บาทนะครับ53 บาทนะครับก็เลยมาจอดรอดัก ผู้โดยสารอย่างนี้แหละครับคุยกับท่านเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับพูดคุยผู้โดยสารมาแล้วก็รับไปนะครับ โอเคนะครับท่านสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับ ข้อแตกต่างยังไงทำงานกับ ขับแท็กซี่นะครับมันก็แตกต่างกันที่เห็นนั่นแหละครับคุณมีสวัสดิการ ผมไม่มีสวัสดิการผมมีแค่เบี้ยขยันนะครับผมมีแค่เบี้ยขยันนะครับ ฉะนั้นแล้ว ท่านที่จะมาขับเช่าแท็กซี่ แล้วเอาค่างวดไปส่งรถกระบะเงี้ยผมว่ามันหนักนะ ถ้าท่านจะซื้อก็ท่านเช่าซื้อแท็กซี่เลยนั่นแหละที่ผมพูดนะครับ ท่านทำงานก็คือทำงานผ่อนรถกระบะไปเลยนะครับไม่ต้องมาขับแท็กซี่แต่เห็นเพื่อนเขาก็ไหวนะเขาก็ผ่อนรถขับแท็กซี่ แล้วก็ส่งรถกระบะนั่นคือเขามีประสบการณ์แล้วนะครับ เขาผ่านโปรแล้วเขาคือฝีมือแล้วนะครับเขาพูดง่ายๆนะ เขาหากินได้เขารู้จักช่องทางเขาหากินแต่ท่านไม่รู้เงี้ย ท่านดาวรถกระบะมาท่านจะมาขับแท็กซี่เช่าแล้วไปส่งรถกระบะเงี้ยท่านไม่รอดนะครับผมพูดตรงๆนะไม่คุ้มเลยนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับโอเคเรื่องนี้ก็เคลียร์ไปนะครับ เรื่องนี้ยัง ดูนะครับ ดูลูกค้าด้วยดูรถข้างหน้าไปด้วยนะครับเหมือนเมื่อวานเนี่ยโอ้โห มึนมากอาชีพเดียวกันนี่แหละครับจอดอยู่วิภา64ไม่รู้ดูผมหรือเปล่านะครับผมบอกไว้ก่อนเลยสีส้มนะครับ คันหน้าเขาหลับ คันหน้าเขาหลับนะครับ <laughs> เปลี่ยนมุมกล้องแล้วนะครับ พอดีคันข้างหลังเข้ามานะครับคันข้างหลังเข้ามาเราเลื่อนพอเลื่อนปุ๊บไอเสาไฟเนี่ยไม่บังให้นะครับ <laughs> เสาไฟไม่บังให้เลย ไม่ใช่เสาไฟหรอกเป็นเสา BTS นะครับขออนุญาตปิดตรงนี้ก็ยังดีที่ไม่ปิดเดี๋ยวมีขึ้น2ดวง <laughs> เดี๋ยวมันขึ้น2ดวงมันร้อนมองไม่เห็นนะครับ <laughs> โอเคครับเรามาคุยกันต่อนะครับท่าน พูดถึงไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ยนะครับพอดีหลบให้เขาพอดีมันหลุดเนี่ยเพราะว่าถ้าเราเว้นไว้อ๋อผมพูดว่าคันข้างหน้าเขาหลับใช่ไหมล่ะเมื่อวานตอนเช้าตี 5ผมก็จะไปปาดบีบแต่แล้วเขาก็ไม่ตื่น บีบแต่ก็ไม่ตื่นต่อไฟเขาก็ไม่ตื่นพอไม่ตื่นปุ๊บผมก็เลยเข้าไปปาดไอ้คันข้างหน้ามาจากไหนไม่รู้แซงไปแล้วถอยมาตู้คันที่เขาหลับไว้ผมลงรถเลยลงไปถามเลย ทำไมต้องทำแบบนี้ครับก็เห็นเขาอยู่เขาต่อคิวคันหน้าเขาไม่ไปก็ต้องให้คันหลังเขาเลื่อนสิครับ คุณมาจากไหนไม่รู้คุณมาต่อเป็นคิวหนึ่งเลยผมก็ลงรถนะครับผมไม่สนว่าท่านจะเป็นใครอ่ะถ้าทำแบบเนี้ยสมาชิกก็สมาชิกเถอะ ผมไปเคาะกระจก3 ครั้งไม่กดกระจกลงผมก็ยืนค้ำเซลเลย เอายังไงครับท่านบอกท่านต้องถ้าท่านอยากจอดตรงนี้ท่านไปต่อท้ายผมนู่นผมบอก ขับรถเลื่อนออกไปเลยนะครับ ก็คือแบบนี้คือน่าเกลียดนะครับผมพูดตรงๆนะ อาชีพแท็กซี่ ผมก็เคยทำนะผมพูดตรงๆแต่อย่าทำน่าเกลียดเกินไปนะครับมันไม่ใช่เราอาชีพหากินเหมือนกันเราก็เผื่อเราจะได้คิวได้วินอย่างเงี้ยท่านมาทำแบบนี้ท่านเห็นแก่ตัวครับพูดตรงๆนะอาชีพเดียวกันอย่าทำเลยนะ ท่านไปทำที่อื่นเถอะนะครับแบบนี้ไม่ไหวลงรถไปแล้วแก่รุ่นพ่อผมนุ่น นะครับ ก็ขออนุญาตใส่แมสเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า ถ้าท่านเอาใส่คอไว้ท่านไม่ใส่ผู้โดยสารก็เดินหนีเจอหลายคนแล้วนะครับ ขับแท็กซี่ไม่ใส่แมสนะครับเขาไม่เรียกเลยนะครับท่านเอาคล้องคอไว้ก็เหมือนกันเขาก็ไม่เขาไม่สนนะเขาไม่เรียกนะครับเห็นหลายคนแล้วนะครับเขามาเรียกรถผมเนี่ยอย่างผมถ้าถอดผมก็กลัวเขาไม่เรียกผม <laughs> นะครับ ก็โอเคนะท่านนะไม่รู้ผมลืมพูดอะไรเพราะว่าบาง คือพูดไปด้วยขับรถไปด้วยอย่างเงี้ย สติมันเลย แบ่งเป็นสองขั้วเอาง่ายๆแล้วมันเลยคิดไม่ออกว่าจะพูดอะไรพูดออกไปปุ๊บมันก็กุกกุกกักกักคิดอะไรก็ออกกันอย่าว่ากันนะครับคลิปนี้เพราะว่าเราขับแท็กซี่ไปด้วยมองซ้ายมองขวาไปด้วยมองผู้โดยสารไปด้วย มันก็เลย ไม่ได้คิดว่าคุยกับท่านอยู่นะครับมันหลายแง่หลายมุมอย่างเช่นผมอยากจะขับทำคลิปให้ท่านได้ดูนะครับ ทำคลิปให้ท่านได้ดูขับรถไปด้วยคุยกับท่านไปด้วยอย่างเงี้ยผมไม่เอานะ เพราะว่ามันจะเป็นการ แบ่งเอาสติเราเนี่ย ไปที่อื่นแล้วมันพูดแล้วมันพูดไม่ได้นะครับต้องไปขับรถต้องมาเอาสมองมาคิดคุยกับท่านนะครับฉะนั้นมันไม่ดีเราจอดแล้วคุยอย่างนี้ดีกว่านะครับ เรายังมีโอกาสได้ผู้โดยสารอย่างนี้เราก็ได้ไม่ต้องไปจับพวงมาลัยนะครับ ก็โอเคนะท่านนะปีใหม่แล้วนะจะปีใหม่แล้วนะครับทุกท่านนะครับ ที่ยังท้อที่ยังตกงานอยู่ ที่ยังอยากจะมาขับแท็กซี่ สำหรับแท็กซี่เนี่ยผมแนะนำนะครับว่าตอนนี้เศรษฐกิจก็เริ่มดีถึงจะไม่มีต่างชาติเข้ามา ถึงไม่มีต่างชาติเข้ามาแต่มันก็โอเคนะครับเราหากินกับคนไทยเราก็อยู่ได้นะครับ ก็ ประหยัดอดออมเอานะครับทุกท่านนะครับถ้า หาเงินมาได้ไปลงที่ขวดที่แก้วนี่ก็แย่นะครับแท็กซี่ไทยก็เจอนะไม่ใช่ไม่ทำนะก็ทำนะครับ แต่ไม่บ่อยนะครับเหมือนแต่ก่อนนี่โอ้แต่ก่อนนี่แย่เลยนะครับนิสัยไม่ดีมาก <laughs> เอาตรงๆแท็กซี่เนี่ยหาดีๆยากนะครับที่ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่แต่ก็มีนะเขารอดทุกคนนะครับแต่เดี๋ยวนี้แท็กซี่ไทยก็คงไม่ทำแล้วนะ <laughs> ทำไปแล้วก็ พ่อแม่บ่นนะครับพ่อแม่ก็ดูคลิปด้วยอย่างเงี้ย มันเสียนะครับ เสียความรู้สึกพ่อแม่ที่ หวังให้เราเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วเรามาทำตัวไม่ดีนะครับนั่นนะครับคือความรู้สึกนะครับ <coughs> โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ <coughs> ผมลืมพูดอะไรไปก็ ท่านที่สอบถามเข้ามาผมก็ไม่ได้เลคเชอร์ไว้นะครับ เรื่องรายรับรายจ่ายของแท็กซี่ก็บอกแล้วนะครับทุกวันนี้ก็เหลือวันละ500-600นะครับเข้าบ้านนะ หักค่าเช่าแล้วค่ากับข้าวแล้วนะครับ500-600ท่านก็ลองเอาไปคำนวณคิดเอานะครับว่ามันคุ้มไม่คุ้ม ยังไงนะครับแต่สำหรับมือใหม่ท่านก็ต้องทำใจหน่อยว่ามัน เหนื่อยนะครับ แต่ท่านที่รู้ที่จุดจอดอย่างผมเนี่ยมาส่งผู้โดยสารตรงนี้เสร็จแล้วรู้ว่าตรงนี้มีผู้โดยสารขึ้นรถบ่อยผมก็ยูเทิร์นมาจอดแต่ท่านไม่รู้ท่านก็ขับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย <coughs> มันก็อาจจะ ค่าเช่าแรกๆก็อาจจะ หาไม่ได้หน่อยขาดทุนบ้างเหลือไม่เยอะบ้างเงี้ย นะครับถ้าท่านจะไปส่งรถกระบะป้ายแดงไม่ได้นะครับแต่ท่านเอาไปจ่ายค่าเช่าเขาหรือไปจ่ายค่างวดเนี่ยมันพอได้แน่นอนนะครับท่านดาวแท็กซี่มา ท่านเฉพาะค่าเช่าเนี่ยได้แน่นอนนะครับได้แน่นอนนะครับไม่มีปัญหานะครับ โอเคครับ สุดท้ายนี้นะครับจะรอให้ผู้โดยสารมาขึ้นคุยกับท่านก็คงไม่มีนะครับ <laughs> สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้โรคภัยไข้เจ็บนะครับแล้วก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปของแท็กซี่ไทยนะครับออนทัวร์นะครับย้ำคำเดิมนะครับไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีโฆษณานะครับมาแทรกอะไรอาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะครับทางโฆษณาของเขานะครับแต่ไม่เกี่ยวกับแท็กซี่ไทยนะครับไม่เกี่ยวกับรายได้นะครับผมไม่ใช่โฆษณาของเขาเข้ามาเองนะครับถ้าท่านที่ดูแล้วว่ามันมีโฆษณานะครับนั่นของเขาเองนะครับ ก็ขอโรคภัยไข้เจ็บหายไปจากประเทศไทยทุกท่านนะครับ ที่ยังท้อกับชีวิตนะครับก็ขอให้สู้ๆนะครับ ล้มแล้วก็ต้องลุกแต่ท่านล้มไม่ลุกท่านก็คือไม่มีอนาคตแต่ท่านลุกแล้วท่านยังมีโอกาสชนะนะครับ โรคภัยไข้เจ็บหายไปจากประเทศไทย ก็บัดดีปีใหม่ ทำคลิปต่อไปนี่ผมก็จะอวยพรทุกท่านคำว่าบัดดีปีใหม่นะครับเพราะว่ามันใกล้ปีใหม่เข้ามาแล้วนะครับ หน้าหนาวแล้วบรรยากาศเปลี่ยน ต่างจังหวัดทุกท่านที่อยู่ต่างจังหวัดก็ขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยอยู่กรุงเทพก็ ทุกท่านที่อยู่กรุงเทพก็ พยายามประหยัดอดออมด้วยนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เศรษฐกิจไม่ดี ก็ขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่านนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับกราบสวัสดีครับ